สวัสดีค่ะ พบกับรายการห้องเรียนเซียนจ๋อวันนี้อยู่กับภาษาอังกฤษ A-Level กับครูเต้ยเต้ยอู้หู วันนี้นะคะ พี่จ๋อเขาแบบว่าแจกฟรีมากมาย เรามาเฉลยข้อสอบจำลอง A-Level กัน ข้อที่ 1 เริ่มเลยค่ะ เซตแรกนะคะจะมีทั้งหมด 4 ข้อนะฮะ อยู่ที่สถานการณ์ใน clothes store ก็คือร้านขายเสื้อผ้านั่นเอง อุ๊ยตายแล้ว แต่จำง่ายๆนะทุกคนค่ะ ถ้าข้อสอบที่เป็น conversation อย่างนี้นะคะ อย่างนี้คือข้อสอบ conversation จะอยู่ 20 ข้อของข้อสอบ A-Level นะฮะ จะเป็น conversation หมดเลย เทคนิคคืออะไรฮะ เราต้องหา keyword ให้เจอ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลทุกตัวค่ะ เทคนิคนี้สำคัญมาก keyword ระวังให้ดีนะคะ noun verb แล้วก็ adjective อ่ะ noun verb แล้วก็ adjective อันนี้ใช้ keyword สำคัญมาก ๆ เลย ที่รักขาเรามาดูที่ข้อที่ 1 ง่ายมาก เขาบอกว่า "Hey Art, help me find something I can wear that makes me look thinner" นะฮะหุยหาอะไรที่ฉันใส่แล้วดูผอมหน่อยสิคำว่า thin คือผอมใช่ไหมดูข้างบน ดูข้างล่าง บนล่างซ้ายขวาแล้วก็หา keyword ไป บนล่างซ้ายขวา แล้วก็หา keyword ขีดค่า medium ท่านผู้ชม เวลาเราไปซื้อเสื้อผ้าใช่ไหมไซส์ M อย่างครูใส่ไซส์ S นะฮะเออ S ที่ไม่ใช่แปลว่า small นะคะแปลว่า super big ค่ะ S M L อย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมไหมมันคือคำว่า size medium keyword คำตอบข้อที่ 1 ก็ต้องเป็น ฮัลโหล ใครตอบข้อหนึ่งนะฮะ พักก่อนหญิง ใครตอบข้อหนึ่ง color color แปลว่าอะไร สี ต้องพักก่อนคำนี้นะฮะ prefer วิแอบสอนศัพท์นิดนึงเนาะ prefer นะคะ ใครได้ fer ตัวอื่นดีใจด้วย ใครไม่ได้ fer อะไรสามตัวนี้ระวังนะคะ ต้องได้ prefer offer แล้วก็ suffer นะคะ fer นะฮะ ออกบ่อยมาก prefer offer suffer prefer offer suffer ชอบค่ะ prefer แปลว่าชอบมากกว่านะคะ อย่างเช่นข้อนี้ prefer offer แปลว่าเสนอค่ะ ส่วน suffer แปลว่าทรมาน ทรมานนะคะ prefer offer suffer prefer offer suffer ชอบเสนอทรมานทรมาน ชอบเสนอทรมานทรมาน ข้อนี้ไม่ใช่ค่ะคำตอบตอบที่ข้อที่ 2 ค่ะ เห็นไซส์ไหมคะ เห็นไซส์ไหมคะ ไซส์ตัวใหญ่เท่าควายขนาดนี้ what size เนาะส่วนข้อ 3 ค่ะ how often แปลว่าบ่อยแค่ไหน นี่บ่อยแค่ไหนไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นการถามความถี่ ซึ่งข้อสอบถามความถี่ก็ออกมาหลายปีแล้วออกมาหลายปีแล้วนะ ต่อไป where นะท่านผู้ชมขาขึ้นต้นได้ where เนี่ยก็เป็นการถามสถานที่แล้วก็ถาม style of clothes ก็คือสไตล์ของเสื้อผ้าไม่ใช่ค่ะ M จะ match กับข้อที่ 2 ชนะเลิศเรามาดูข้อที่คำถามข้อที่ 2 กันนะคะ แล้วบอกว่า oh try a large maybe it look better อ่ะอ่ะอ่ะลองไซส์ใหญ่สินะลองไซส์ใหญ่สิ แล้วคราวนี้บอกว่า nothing wrong ขีดค่ะคำว่า wrong ผิดผิดพลาดอย่างเงี้ยความหมายลบโอ้ยมันไม่ผิดหรอกที่เราจะดูใหญ่ คุณไม่รู้หรอกว่าคุณอาจจะแบบดึงดูดใครก็ได้ ท่านผู้ชมขาแสดงว่าข้อ 2 จะต้องออกแนวไม่โอเคกับอะไรที่มันใหญ่ๆมันจะต้องแบบกังวลนิดหน่อยถูกไหม keyword เราต้องสร้างค่ะ เราต้องสร้างว่าคำตอบมันน่าจะประมาณไหนเนาะมันต้องแบบไม่เป็นไรกับการดูตัวใหญ่หรอก ดังนั้นท่านผู้ชมดูนะฮะคำว่า easy easy come easy go อันนี้เป็นสุภาษิตสำนวนนะครับ ได้มาง่ายก็จากไปง่ายไม่เกี่ยวค่ะ ส่วนคำว่า no pain no gain นะฮะคำว่า pain คือความเจ็บปวด gain คือได้รับ มันก็จะเป็นการบอกว่าเราต้องเสียอะไรไปต้องลงทุน อย่างเช่นทุกคนอยากจะมีหุ่นดีอย่างเงี้ย ก็ต้องแบบออกกำลังกายการทานอาหารที่ถูกต้องนะฮะ บางคนกินแบบอกปั่นแบบโอ้โหจะเป็นลมตายอย่างเงี้ยนะคะ no pain no gain อันนี้คือสำนวนนี้ต้องลงทุนต้องเสียอะไรไปบ้างถึงจะได้อะไรมา แต่ข้อนี้ท่านผู้ชมขา I just want something comfortable คำนี้นะฮะ comfortable comfortable แปลว่าสบาย ไม่ใช่ค่ะ ข้อนี้ขีดเส้นใต้คำว่า oversized นี่ค่ะคำว่า oversized are you sure don't you think it look like I'm wearing oversized shirt ดูมันไม่ดูเหมือนว่าฉันจะใส่เสื้อตัวใหญ่ไปหรอ อย่างเงี้ยคำว่า over มันคือเกินถูกไหมคะ oversize ก็คือใส่เสื้อที่มันใหญ่เกิน มันก็เกี่ยวคำว่า big ที่สุดแหละค่ะ ในบรรดา 4 ข้อข้อ 4 นะคะคำว่า oversized มันเกี่ยวข้องกับคำว่า big ที่สุด จึงตอบข้อที่ 4 นะไม่มั่นใจแล้วก็ท้วงไปว่า เฮ้ยเธอ ฉันไม่ดูใส่เสื้อตัวใหญ่ไปหรอ แล้วมันก็บอกว่า เฮ้ยแก ไม่มีปัญหาอะไรกับใหญ่เลย ตัวใหญ่เลย คุณจะไปรู้ล่ะจะมีคนชอบคุณก็ได้ข้อ 3 ค่ะ เราไม่รู้ว่าตอบอะไร แต่อย่าลืมนะคะ บนล่างซ้ายขวาป่ะบนล่างซ้ายขวาแล้วก็หา keyword อย่างเช่นสำนวนนี้ค่ะ นี่เป็นตัวช่วยที่ทำให้คำตอบข้อ 3 รู้ว่าคืออะไรนะคะ Don't be hard on yourself นะฮะ Don't be hard on yourself ก็คืออย่าไปว่าตัวเองอย่างนั้นสิ เออ อย่าว่าตัวเองอย่ากดดันตัวเองอย่างนั้นสิ อย่าตำหนิตัวเองอย่างนั้นสิ ประมาณอย่างนี้ เวลาใครที่แบบตัดพ้อน้อยใจ หรือแบบน้อยใจโชคชะตาแล้วเราต้องการปลอบใจ อุ้ยอย่าว่าตัวเองสิ อย่าโทษตัวเองอย่างนั้นสินะเราสามารถใช้สำนวนนี้ได้ค่ะ Don't be hard on yourself Don't be hard on yourself เนาะดังนั้นข้อ 3 จะต้องเป็นออกแนวตัดพ้อนะฮะ อันนี้ตัดทิ้งนิดนึงเนาะ มันจะต้องแบบตัดพ้อใช่ไหมคะ ข้อนี้ตอบข้อที่ 3 ค่ะ ดูเขาดราม่านะ I never know because there won't be anybody ทำไม ฉันก็ไม่เคยรู้หรอกว่าแบบมีใครสนใจบ้าง เพราะ there won't be ไม่มีใครเลยโอ้พอไม่มีคนรักแล้วหนึ่งท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัดพ้ออย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าอย่าว่าตัวเองนักเซ อะไรอย่างเงี้ยต่อมาค่ะ แล้วเขาก็ถามจิมก็ถามว่า have you thought about นะฮะ have you thought about going on diet นะอาถามเนาะคุณได้ เขาเรียกไงได้ have you thought about going on diet ได้ลดน้ำหนักบ้างหรือเปล่า diet บ้างหรือเปล่า ข้อ 4 ท่านผู้ชมค่ะ เราไม่รู้ว่าอะไรแต่รู้ว่าอีเนี่ยไม่ผอมแน่ๆ คิดว่าตัวเองไม่ผอมแน่ๆ ดังนั้นนะคะ เรามาดูค่ะ I'm on a diet now ฉันลดน้ำหนักอยู่ และมีน้ำหนักมากเกินไป มันก็ยังไม่เป็นการตอบนะ มันจะต้องแบบว่าอ้วนอะนะ มีน้ำหนักมากเกินไปนี่ไม่ใช่ diet อยู่แล้วมีน้ำหนักมากไปไม่เข้าค่ะ ข้อที่ 2 sometimes นะคะ แปลว่าบางครั้งบางคราว แต่ผิดตรงนี้เลยค่ะ ฉันควรจะเพิ่มน้ำหนักเธอ เธอรู้สึกว่าเธอตัวใหญ่อะเธอจะเพิ่มน้ำหนักไหม ไม่เพิ่มใช่ไหมดังนั้นอีเนี่ยมันไม่ make sense ค่ะ ตัดทิ้งค่ะ ข้อนี้ตอบข้อที่ 3 ค่ะ เขาบอกว่า every time I go on a diet นี่คือปัญหาค่ะ ทุกครั้งที่ฉันลดน้ำหนักนะ ฉันก็น้ำหนักเพิ่มตลอด gain แปลว่าได้รับเดี๋ยวจะให้ศัพท์นะฮะ gain more weight เนาะเออ ข้อ 4 ใช่ ฉันลดน้ำหนักอยู่ แต่ว่าเสื้อผ้าของฉันมันใหญ่เกินไปสำหรับฉันไม่ใหญ่เกินไปก็ไม่ใช่นะ มันต้องใส่ไม่พอดีเนาะ เออ ข้อนี้ตอบข้อ 3 ค่ะ เพราะมันคือปัญหาคือดูตัวใหญ่ ดูตัวแบบน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยวะก็บอกว่าทุกครั้งที่ฉันลดน้ำหนักน้ำหนักก็เพิ่มเนี่ยเข้าที่สุดนะ ตอบข้อที่ 3 แต่ว่าก่อนที่จะไปดูpart อื่นเซตอื่นนะคะ ขอให้คำศัพท์นิดนึง อันนี้ออกบ่อยเวอร์ค่ะ get gain obtain acquire receive ข้อสอบ A level ศัพท์เซตตระกูลได้รับได้มาซึ่งไม่มีทางออกเกินนี้ค่ะ receive combine นะคะ derive ได้รับได้รับได้มาซึ่งนะคะ 1 2 3ไป get gain obtain acquire receive combine derive ได้รับไป get gain obtain acquire receive combine derive ได้รับ get gain obtain acquire receive combine derive ได้รับนั่นเองนะคะ โอเค ตัดอันนี้เนาะต่อไป